ตุการณ์นี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
แม่วันหยุดแบบนี้มันต้องรายการคู่กัดสะบัดข่าว
พูดอีกก็ถูกอีกครับพี่
วีรกรรมของแมว
เข้าใจว่าชอบแต่มันต้องเปิดเสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แก พระเอกเกาหลีคนนั้นน่ะโอ้ยซิกแพคนี่คือแน่นตักเลยโอ้โหไม่เหมือนผัวฉันนี่พุงพุยเชีย เดี๋ยวนะแกแป๊บหนึ่ง ทำไมต้องเปิดทีวีดังขนาดนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิเปิดเสียงดังขนาดนี้เนี่ยคุณภรรยาเขาเมากับเพื่อนไม่ถนัดเฮ้ย
พ่อเปิดทีวีดังเกินไปหรือเปล่า
มันเกิดอะไรขึ้น
จ้ะ
<laughs> จะคำเดียวเนี่ยนะ
จ้าเจออะไรแม่ถามว่าเปิดทีวีดังเกินไปหรือเปล่า
กินอะไรก็ได้แม่ทำอร่อยทุกเมนูอยู่แล้ว
เขาถามว่าเปิดทีวีเสียงดังเกินไปหรือเปล่าไม่ได้ถามว่ากินอะไรพี่
แม่ถามว่าเปิดทีวีดังเกินไปหรือเปล่าให้ลดเสียงลงหน่อย
นั่นน่ะสิ
นี่แม่จะมาร้องเพลงช้างช้างให้พ่อฟังทำไมเนี่ย
<laughs> มาทางนี้ก็ได้ช้างมายังไง
มันไม่ใช่นี่แน่
สงสัยอยากจะเจอภรรยาเวอร์ชั่นช้างตกมันใช่ไหมเนี่ย
แม่ถามว่าเปิดทีวีดังเกินไปหรือเปล่าข้างบ้านเขาร้องเรียนมาได้ยินไหม
มันต้องพูดข้างๆหูแบบนี้นี่แหละครับมันถึงจะได้ยิน
แม่จะตะโกนทำไมพูดเบาๆพ่อก็ได้ยินแล้ว
พูดเบาๆก็ได้ยินอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้จะสงสารคุณพี่สามีเขาดีไหมก็พี่เล่นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นเนี่ยคุณภรรยาเขาเลยต้องมาพูดข้างๆหูแบบนี้แหละว่าแต่อาการแบบนี้เนี่ยมันใช่หูตึงหรือเปล่าล่ะครับหมอแล็บครับช่วยไขข้อสงสัยให้หน่อยนะครับ
หมอครับ
โอ้ย
พร้อมแล้วนะครับ
อะไรนะ
ถ่ายแล้วพร้อมถ่ายพร้อมถ่ายแล้วครับ
อ๋อ พร้อมถ่ายแล้ว แล้วก็ไม่บอกพร้อมตั้งนานแล้วเนี่ย หูตึงอาการที่มักจะเกิดขึ้นในผู้สูงอายุซึ่งอาการหูตึงมักจะเกิดขึ้นกับเหล่าวัยเก๋าที่มีอายุ60ปีขึ้นไปครับสามารถเกิดขึ้นได้กับหูข้างเดียวหรือว่าสองข้างเลยก็ได้ อาการส่วนใหญ่ที่เห็นได้บ่อยก็คือ ชอบขอให้คนอื่นพูดซ้ำๆดังๆหรือชอบเอามือป้องหูไปด้วยตอนที่กำลังฟังอยู่อะไรนะหรือเร่งความดังของโทรทัศน์วิทยุดังกว่าปกติครับที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเซลล์ขนรับเสียงในหูชั้นในรวมถึงประสาทบริเวณหูชั้นในนั้นเนี่ยสึกกร่อนครับ ซึ่งความเสื่อมมันก็จะค่อยๆลามไปถึงช่วงความถี่กลางซึ่งเป็นระดับของเสียงพูดทำให้เริ่มฟังไม่ชัดเจนนั่นเองครับ ส่วนอาการหูตึงที่เกิดจากความเสื่อมของหูชั้นในเส้นประสาทหูและระบบประสาทส่วนกลางโดยเฉพาะประสาทรับเสียงเสื่อมตามวัยเนี่ยนะครับอันเนี้ยมักจะรักษาไม่หายขาดและอาจจะต้องใส่เครื่องช่วยฟังครับงานนี้นะครับถ้าวัยเก๋าไม่อยากหูตึงก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีเสียงดังเกิน 85 เดซิเบล และควรใส่หูฟังแบบครอบเพื่อป้องกันเสียงจากข้างนอกครับ รู้แบบนี้แล้วลูกๆหลานๆที่มีวัยเก๋าอยู่ในครอบครัวและมีอาการหูตึงควรพามาตรวจให้แพทย์วินิจฉัยเพื่อวิเคราะห์สาเหตุจะได้ทำการรักษาหูตึงก่อนที่เราวัยเก๋าของเราเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงของลูกๆหลานๆไปตลอดนะครับ เพราะภายใต้สุขภาพของคุณอาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ
Oh my God!
อะไรนะ
ยังไงก็ไปเช็คผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านคุณด้วยนะคะ